ร้องต้องรอด
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
คุณพร้อมไหม ที่จะก้าวสู่โอกาสที่เปิดกว้างไปด้วยกัน โอ อาร์ ร่วมสร้างโอกาส โอ อาร์
คุณชอบแบบไหน ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแพนชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
เราไม่จำกัดนิยามความสำเร็จให้เป็นตามกรอบคิดของใคร เราก้าวออกจากกรอบเพื่อไปให้ไกลกว่า
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอก ร่วมกับเรอเปรี้ยว และอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ใช้กาวิสคอนดูโอแอคชั่นไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอนดูโอแอคชั่นรักษาอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน ผลิตจากประเทศอังกฤษ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ่ายโฆษณาใน Metaverse
ผมมาริโอ
หนูแพตตี้
First Choice บัตรของคนยุคนี้
First Choice
บัตรของคนยุคนี้
และยุคต่อไปด้วย
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อไม่มี บอกลาจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน